สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องพี่เขาหน่อยเนาะตอนนี้เป็นยันม่านะครับ LM นะครับเป็น1115นะพี่เนาะพวกยัด105มาสักกัน <laughs> แล้วบอกกำลังไม่ดี <laughs> รถนะครับ ก็ลูก A105 เนี่ยมันจะแค่9เอ้ย88มิลนะครับ ที่ผมวัดนะครับ ก็อันนี้จะทำเป็น150 96มิลนะครับ96มิลก็ใหญ่กว่าประมาณเท่าไหร่วะ7 8มิล โน่นใหญ่กัน8มิลน่ะ <laughs> โอ้อะไรลองลงไป ดูอันนี้ลูก105นะอันนี้ปอก150ดูดิ ดูดิ <laughs> โอ้มันปอก10 ล้อรถยนต์แหละพี่แตกต่างกันเลยเนี่ย โอ้ใหญ่อยู่
ขับกันนะลุงคนนั้นขับเลย
โน่น
โอ้ ขับแล้วก็ลุงขับ
อันนี้
โอ้เช้าไปได้140ป่ะ
เป็นเจ้าโลกนะเนี่ยลูกสูบมันจะเป็นแบบนี้นะเจ้าโลกนะครับ
แต่ไม่ไหวมันดีดกันเด่นหมดกำลังเลย
โอ้มืดเนี่ยมันจะเป็นรูปรูปวาล์วอย่างนี้นะครับ แต่ถ้า จะเป็นระบบ DI เนี่ยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ DI จะมีหลุมนี่นะครับนี่ ไอตัวนี้คือกำลังมันจะดีกว่าระบบธรรมดาแบบนู้นนะครับ แล้วก็ บางคนซื้อไป จะไปอัพเขานึกว่าหัวฉีดมันเป็นไดเรกอยู่แล้วรุ่นเนี้ยไม่ได้ไม่ติดเครื่อง <laughs> แล้วก็บอกเอ้า นึกว่าแกแปลงไปแล้วนะนี่ว่ากันเขาบอกยังไม่ได้แปลงบอกโอ้โหแกงานเข้าแล้วต้องเปลี่ยนสายสูบใหม่นะครับ อันนี้ไม่ใช่หัวฉีดไดเรกนะครับเนี่ยบางคนเห็นมันเล็กๆอย่างนี้แสดงว่ามันบางคนก็หาว่าเป็นหัวฉีดไดเรกแล้วจริงๆไม่ใช่นะครับ ไดเรกมันจะเป็นอีกแบบนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนที่ตรงไหนวะเนี่ย หัวฉีดมายัง นี่ หัวฉีดไดเรกนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ มันคนละอย่างเลยนะครับนี่ นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นน็อตล็อก2ตัวนะครับตัวนี้เป็นเกลียวขันเข้าไปเฉยๆนะครับ แต่หัวฉีดตัวนี้จะมี5รู ของผมมี5รูนะไอ้นี่จะเป็นรูเดียวปกตินะครับ ก็ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวขออนุญาต
แล้วถ้าสั่นเนี่ยมันเปลี่ยนได้ป่ะ
ล้างก่อน ฮะ
เปลี่ยนเป็นหัวฉีดไดเรกได้ป่ะ
มันไม่ใช่เครื่องเล็กๆกันดิ <laughs> มันมีตีนด้วยเหรอ
ฮะ เผาหัวสิ
อ๋อ
ขี้เกียจเผาหัว
แต่เผาไม่ติดทำไงเนี่ย
ฮะ
เผาคันเลย <laughs> โอ้โหท้อเนี่ยรถเผาหัวเนี่ย
หัวเผาขาดกันเรียบร้อย
ครับ
ไม่ต้องไปไหน
โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต รื้อแป๊บหนึ่งนะผม นะครับตอนนี้ประกอบแล้วเป็นไงเปลี่ยนลูกปืนใหม่หมด
สองหมุน ใส่สุดแล้ว
เป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวเบี้ยวเอาเบี้ยวเดิมใส่ไปดีกว่า เดี๋ยวเขกเกิน
ช่วยหมุนกลับเลย
ก็ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงเนาะก็เหลือ ตุ้มดามสปริงวาล์วปริงกำมนา เป็นไง มันมีล็อกตรงไหนไง
โหรูดเดี๋ยวจะเอาออกมันฝืด
จะเอาอะไรออก
เนี่ย
ออกไหม
มันฝืดหมดเลย
เอาลองดิลองใหม่ดิ ฝืดได้ไปไร
มันไม่หมุนเลยข้างใน
เอาแล้วตอนมาเป็นไง
ก็ฝืด ไหนเนี่ย
ลูกปืน เป็นลูกปืน แล้วหมุนลูกปืนดิอ่ะมือหมุนลูกปืนไหวไหม ลองดูดิมันต้องมีอะไรที่มันชนอ่ะ
นี่ก็ขัดแล้วนะ
น่าเน่าน่าเน่าน่ะ
เนี่ย
เออ มันมีแหวนรองข้างในอีกตัวป่ะ มันดูรอยสีได้เห็นรอยสีป่ะ
กูขัด เอาบอสขัดนี่
อ่ะโอเคนะครับ
นะครับมาดูตัว ร้อยไอ้ยันมา115ครับมาจากไหนพี่ พายุหะนะครับ
เหลือ110ตรงนั้น
ทีนี้เข้ามาอัพเป็น150นะครับ
มันไหวดิ
ทีนี้เป็น150ไล่ข้างนะครับ
อย่างที่หาเนี่ย ผมเหมือนว่าปึ๊บผมแล้วก็แผล
สู้ดีนะครับ น้ำมันเครื่องเป็นดีนะครับ สู้ดีนะครับลองเดินลองช่างต่อลองเดินเบาดิ อันนี้แท่นมันจะดังหน่อยนะครับ เดินเบาได้นะครับ เป็นไงลุง
เดี๋ยว
แจ๋ว
ทำไปอย่างดีเลยใช้เมียขับ
ใช่ไหม โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจจะทำเครื่องนะครับก็โทรมาเบอร์นี้ครับ 0873127989 นะครับ คลิปนี้ไว้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ